อืมจ้าค่ะสวัสดีจ้าผมพึ่งบ่บะ มาจ้ากินข้าวเที่ยงค่ะมื้อนี้มีส้มตำ ขนมจีนกับต้มน้ำเค็มเนื้อนะคะ น่ะก็จะมาเขาจะเอามาขายให้ก็เลยต้มบ้านเปื่อยไปไหนมั่งมึงซิมึงไป พี่ข้าวเหนียวอันสั้นค่ะ อืม ผักกะแยงบักแตงผักกาดขาวผักกาดกินค่ะ แบบแซ่บมาจ้ากินนำกัน อันนี้มาไว้ใส่ซื่อๆหรอก อืมกินกับปุ่นตำบักหุ่งก่อนเนาะ มาเด้อมาเด้อกินไก่ทางค่ะ <laughs> มาเด้อมาเด้อตำบักหุ่งแบบจวดค่ะมา ข้ามปุ่มค่ะข้ามมังไง ถ้าไปจักหน่อย มันร่องโผล่เดี๋ยวทานหลานกินนั่ง อืม อืม แซ่บ ตัวตัวเนื้อ รู้ค่ะ ข้าวเก่าจริง แซ่บค่ะพี่น้อง มาลูกมา โอ้ เทลงน้ำปลาแล้วปลาแดกใส่ อืมหมวกเนื้อค่ะ อืมให้แก้วไว้มั้ย อืมใจกินลูกกิน
ได้ปะเนี่ย
อืมพอดีพองามน่ะ แล้วพ่ออืม อืม ร้านไส้มากินน้ำ หิวข้าวกินแต่เช้าน้ำ
ขอรวมน้ำในด้วยครับ
ค่ะ กินแต่เช้านะมันนี่ก็ได้พากันหิวข้าวในจังนอน แซ่บๆค่ะ
เป็นแซ่บเลย
อืม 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 คือความ ไม่ไหวมากพักเรียกครับตำ
อืม
อืม ข้าวขอมาหั่น
ยำบ่แหลกจักอัน
จำอยู่แล้วค่ะเนาะ อืม อ่า มันพอสื่อได้สื่อนะ
ยำบ่แหลกเด้ยาย
ถุงละสี่สิบบาทอืมอืม ไม่ได้กินอยู่เด้ มีเครื่องในพร้อมไหม
ไปครับ
ต้มยังมีเครื่องในพร้อมมาขายให้ถุงสี่สิบ ป่วยยายอ้วนกับเมาหมดตัวเนาะ <laughs> ทุกคนมาขายคนไม่เคยเห็นขายไม่เคยอืม เข้าใจห้าง อืมโอเคแล้วค่ะเนาะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะอืม ตากล้องก็จะหิวกันนะคะโอเคค่ะ อืม คลิปหน้าพอกันไหมนะคะนี่วันหากินแซ่บมาหาสู้กินบัดนี้ค่ะ โอเค